สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับคลังเกษตรฟาร์มครับ บรรยากาศตอนแลงครับ ฟังเสียงเขียดฮ้องครับ ค่ำแลงมากะดังไฟไล่ยุงไล่งัวครับ จั่งซี้แหละครับ เป็นบรรยากาศที่บ้านนอกคอกนาครับ เสียงเขียดฮ้องครับ เขียดจะนาฮ้องแอ๊บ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 กลางทุ่งนาครับ เบิ่งครับ สายหมอก โอ้ งัวกะเอาเฟียงเอาหญ้าให้กินครับ ดังไฟอูดยุง ไล่หินไล่ยุงครับ ให้งัวครับ ช่วงนี้ยิ่งโรคระบาดลัมปีสกินครับ มันมากับแมลงดูดเลือดนะครับ เราก็ต้องดูแลครับ พ่นยาอูดยุงอูดหยังให้ครับ นี่ครับ ใส่เฟียงแห้ง เศษเฟียงที่งัวกินนี่แหละครับ เศษเฟียงเศษหญ้าที่มันงัวกินบ่หมดมาอูด แล้วก็ขี้มันครับ เอาขี้มันครับ ใส่ จะได้ควันหลายครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งนาครับ ตอนนี้ก็เกือบสิทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังบ่มืดปานใดครับ หน้านี้สิมืดช้าครับ นี่ก็คอกงัวครับ ต้นสักนี่ก็ปลูก 2 ปีครับ ใหญ่เร็วครับ ได้ขี้งัวครับ ครับ ทุ่งนาเฮาดำนาแล้วได้ประมาณก็ 8-9 มื้อครับ นี่ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก่อนครับ ว่าสิหว่านปุ๋ยครับ นาข้าวหอมมะลิครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาครับพี่น้อง อยู่บ้านนอกคอกนาครับ มีความสุขตามอัตภาพครับ ห่างไกลจากโควิดครับ ก็คือพี่น้องทางในเมืองกรุง ในเมืองใหญ่ครับ พี่น้องบ้านเฮานี่แหละครับ ที่ไปเสี่ยงหาเงินหาทองครับ ลำบากลำบน กลับมาบ้านเฮาเด้อครับ เขาลำบาก บ้านเฮาก็ยังมีข้าวกินอยู่ครับ มีข้าวในเล้า เว้าหยังก็คือครับพี่น้อง อันนี้ก็คอกหมูครับ คอกหมูก็เปิดไฟ คอกแม่พันธุ์หมูครับ แม่พันธุ์ที่เราผลิตลูกขาย อันนี้ก็กล้วยหอมครับ มาเบิ่ง กล้วยหอมทองครับ นี่ครับ เครือใหญ่ๆครับ เดี๋ยวก็สิได้ตัดนะครับเนี่ย สิได้ตัดไว้ใส่บาตรวันเกิดแม่ครับ ให้แม่ใส่บาตร นี่ก็คืออาณาจักรของผมครับ คลังเกษตรฟาร์ม มีคอกงัวคอกหมู เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแปลงหญ้า เกษตรผสมผสานครับ มีไก่ มีหมู มีเป็ด มีหน่อไม้ มีผลไม้ตามฤดูกาลครับ ช่วงนี้ผลไม้บ่มีครับ ช่วงนี้ก็สิมีแต่หน่อไม้ครับ ก็สิมีก็บักเวนครับ ผู้ใดรู้จักบักเวน บักเวนคือบ่ได้ปลูกครับ มันเกิดเอง กำลังปลูกบักเงาะครับ ปลูกบักเงาะ ปลูกบักมังคุดครับ งัวผมครับ เสียหายไปตัวหนึ่งครับพี่น้องเอ้ย เงินเหี่ยไป เงิน งัวตัวนั้นมูลค่าประมาณ 350,000 นี่แหละครับ ถ้าตีเป็นมูลค่า ตายครับ ลงปอดครับ รักษาบ่อยู่ บอกตุ่มครับ แต่ว่าลงปอด ลัมปีสกิน ฝากถึงพี่น้องป้องปายที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ ดูแลสุขภาพให้ดีๆ สองตัวนี้ฉีดวัคซีนแล้วครับ อีกสองตัวก็อยู่ที่โรงเรียนฝึกครับ ก็นี่แหละครับ ดังไฟ ขนาดว่าดูแลดีปานนี้นะครับ ยังพลาดนะครับ เอาครับผม เบิ่งบรรยากาศนะครับ บ่หลายยายห่างครับ ฟังเสียงเขียดเสียงกบฮ้องครับ ยามมื้อแลง นี่ประมาณตี 1 ตี 2 ฝนคือสิตกคือเมื่อคืนนี่นะครับ เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกประมาณตี 2 ครับ ชุ่มฉ่ำกันไปครับ ครับผม นี่แหละครับบรรยากาศบ้านนอกคอกนาครับ ผู้ใดอยู่เมืองกรุงคิดฮอดบ้านครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง ปูน ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับผม อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งการใช้ชีวิตบ้านนอกสโลว์ไลฟ์ครับ สวัสดีครับ